คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน ก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า เริ่มตั้งแต่บทเกริ่นนำของซีรีส์นี้เลยนะครับ เพื่อคุณจะได้รู้ที่มาที่ไปและสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้เรายังอยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่งถึงห้านะครับ ให้เรามาผ่าแผนพระเจ้าด้วยกันต่อ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นตอนที่พระเจ้ามีแผนแม่บท master plan คือจะทำให้อับรามมีลูกหลานมากมายเป็นชนชาติใหญ่ มีชื่อเสียงเลื่องลือ และบรรดาประชาชาติจะได้รับพระพรผ่านทางอับรามนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สะกิดเตือนผมว่า เมื่อพระเจ้าจะใช้ใครทำการใหญ่ให้พระองค์ เช่น จะใช้อับรามไปเป็นพรให้แก่ชาวโลก พระองค์ก็ไม่ได้ใช้เปล่าๆฟรีๆนะครับ พระองค์รู้ดีว่าลึกๆในใจของอับรามนั้น เขาต้องการอะไร คุณรู้ไหมครับว่าอับรามขณะนั้นต้องการอะไร เวลานั้นอับรามเขามีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ และก็มีเมียชื่อนางซาราย แล้วเมียเขาก็เป็นหมันซะด้วย แต่พระเจ้าบอกว่าเขาจะมีลูกหลานมากมาย จนเป็นชนชาติใหญ่ นี่คือสิ่งที่อับรามจะได้รับตอบแทนจากการรับใช้พระเจ้านะครับ พระองค์จะรู้ในส่วนลึกของจิตใจของเราทุกคนว่าเราต้องการอะไร และถ้าเราถวายตัวทำตาม master plan ของพระองค์ก่อน เราก็จะได้รับสิ่งดีๆ เรียกว่าติดปลายนวมมาด้วยนะครับ เพราะต่อมาเมื่ออับรามอายุได้ร้อยปี เขาก็มีลูกชื่ออิสอัค แล้วก็มีหลานชื่อยาโคบ แล้วก็มีเหลนชื่อโยเซฟ และในสมัยโยเซฟลูกหลานเหลนของอับรามก็มีประมาณ เจ็ดสิบห้า คน จากนั้นถูกจับไปเป็นทาสในอียิปต์ สี่ร้อย ปีต่อมา ลูกหลานอับรามก็ทวีพงพันธุ์ขึ้นเป็นถึง สาม ล้านคนนะครับ และต่อมาโมเสสกับโยชูวา ก็พาออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์ ตั้ง สาม สามล้านคนนะครับ ที่เป็นลูกหลานของอับราม เห็นไหมครับ พระเจ้าอวยพรให้เขามีลูกหลานมากมาย แล้วโมเสสก็พาเข้าไปอาศัยในคานาอัน จากนั้นพระเจ้าก็ให้ดาวิดตั้งเป็นประเทศอิสราเอล มันก็เป็นไปตามแผน master plan ตอนนี้ของพระเจ้าที่มีต่ออับรามนะครับ เขาได้เป็นชนชาติใหญ่และมีชื่อเสียงเลื่องลือจริงๆ หลังจากนั้นพระเยซูก็มาบังเกิดในเชื้อสายของดาวิด ซึ่งก็คือเชื้อสายของอับรามนี่แหละ แล้วก็ทำให้ปัจจุบันคริสเตียนเรามีประมาณ สามพัน กว่าล้านคนทั่วโลกแล้ว ซึ่งก็คือพงศ์พันธุ์ของอับรามในฝ่ายวิญญาณ ก็นับว่าเป็นชนชาติใหญ่มากจริงๆ ตามพระสัญญาที่พระเจ้าให้แก่อับรามไงล่ะครับ แต่ในพระสัญญาของพระเจ้าตอนนี้ก็มีเงื่อนไขที่คุณอับรามจะต้องทำตามแผน Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจงที่พระเจ้ามีต่อเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่นั่งเฉยๆ แล้วก็รอให้คำสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้นเป็นจริง สำหรับ Personal Plan ซึ่งเป็นแผนเฉพาะเจาะจงที่มีต่อคุณอับรามนี้ เขาจะต้องทำอะไรครับ สิ่งที่เขาต้องทำคือ เขาจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วนะครับ เพราะว่าขณะที่ได้ยินการทรงเรียกและคำสัญญาแห่งการอวยพรนั้น เขาก็มีอายุตั้ง เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ มันไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะครับ ในแผน Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งพระเจ้ามีต่อเขาก็คือ เขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะถ้าเขาจะทำให้แผนแม่บท Master Plan ของพระเจ้าเกิดผลสำเร็จ เขาก็จะต้องทำตามแผนที่เฉพาะเจาะจง Personal Plan ที่พระเจ้ามีต่อเขาด้วยนะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าเวลาพระเจ้าจะใช้คุณทำตามแผน Master Plan ของพระองค์ เพื่อไปเป็นพระพรให้แก่คนเป็นจำนวนมาก พระเจ้าก็จะมีแผน Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเองด้วย คุณยังจำกษัตริย์กษัตริย์โซโลมอนได้ไหมครับ พระเจ้ามี Master Plan จะอวยพรชนชาติอิสราเอลจำนวนมาก พระองค์จึงมาอวยพรโซโลมอนคนเดียว คนนี้แหละครับ มีแผนเฉพาะเจาะจงให้โซโลมอนทำ ดังนั้นโซโลมอนก็เลยได้รับการอวยพร แล้วเขาก็ไปเป็นพรให้กับประชาชนอิสราเอลไงล่ะครับ ดังนั้นเวลาคุณจะขอพรพระเจ้าสำหรับตัวคุณเอง เคล็ดลับคือให้คุณขอพรให้กับคนมากมายในจังหวัดหรือในประเทศของคุณก่อนนะครับ แล้วพระองค์ก็จะมีแผนการอวยพรที่เฉพาะเจาะจงมาถึงคุณนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอพรพระเจ้าให้กับชาวไทยใน แปดหมื่น ชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกๆวัน ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เชื่อในพระเจ้านะครับ แล้วพระเจ้าก็กำลังอวยพรตัวผมนะครับ อวยพรพันธกิจ Big Miracle มากขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับพี่น้อง คุณต้องเริ่มต้นจากการขอพรให้กับจังหวัดหรือประเทศของคุณก่อนนะครับ แล้วการอวยพรที่เฉพาะเจาะจงก็จะมาถึงคุณได้ คุณลองเอาเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้กับชีวิตคุณดูนะครับ ถ้าอยากก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าแบบคุณอับราม คราวนี้เรามาผ่าแผน Personal Plan ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณอับรามดูนะครับ เขาต้องทำอะไรบ้าง ก็ปรากฏในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง แผนเฉพาะเจาะจงที่พระเจ้ามีต่ออับรามคือ พระเจ้าต้องการให้เขาละทิ้งสามอย่างนะครับ ได้แก่ประการแรก เขาจะต้องออกจากบ้านเมือง คือในจังหวัดในเมืองที่เขาอาศัยอยู่ ซึ่งก็คือเมืองฮารานนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเมืองฮารานนี่เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมากนะครับ ในยุคสมัยนั้น แล้วเขาจะต้องออกไปจากเมืองนี้ไปในที่ที่พระเจ้าจะบอกให้เขารู้ภายหลัง ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนนะครับ ประการที่สอง เขาจะต้องละทิ้งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขา ให้ ไปด้วยได้ก็เพียงนางซารายและหลานชายที่ชื่อโลทกับ หลานสะใภ้นะครับ ประการที่สามคือประการสุดท้ายเขาจะต้องย้ายออกจากบ้านของบิดาเขานะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะแล้วอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกเหตุใดแผนของพระเจ้าต้องการให้อับราม ต้องออกจากเมืองฮาราน แล้วเดินทางไปที่อื่น ซึ่งจะต้องเข้าไปในทะเลทรายนะครับแล้วพระเจ้าก็จะค่อยๆบอกให้รู้ภายหลัง พระเจ้าอวยพรเขาตามพระสัญญาเลยในขณะที่เขาอาศัยอยู่ในเมืองฮารานที่สุขสบายและคุ้นเคยไม่ได้หรือ ทำไมต้องเสี่ยงไปตายเอาดาบหน้าด้วย ออกจากเมืองฮารานไม่ใช่วัยรุ่นนะครับตอนนั้นก็อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว ลูกหลานของอับอับรามก็ไม่มีไม่มีใครมาคอยดูแลนะครับ ทำไมแผนของพระเจ้าก็ดูเหมือนไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ประเด็นที่สอง เหตุใดแผนของพระเจ้าต้องให้อับราม ออกจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ก็ในเมื่ออยู่ในเมืองฮารานที่คุ้นเคยก็แวดล้อมไปด้วยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากมาย มีคนคุยด้วยทุกวันไม่เบื่อ แล้วทำไมจะต้องออกจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวกลางทะเลทรายมีเพียงเมียที่ชื่อซารายและหลานชายชื่อโลดเท่านั้น พระเจ้าไม่รู้ว่ามันเหงาและโดดเดี่ยวมากเลยนะ คือถ้าไม่ได้แวดล้อมด้วยญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็ต้องไปอยู่ในทะเลทราย ทำไมแผนของพระเจ้าก็ดูไม่มีเหตุผลเลย จริงไหมครับพี่น้อง ประเด็นที่สามเหตุใดแผนของพระเจ้าจะต้องให้อับราม ออกจากบ้านของบิดา พระเจ้าอวยพรอับรามไปพร้อมๆกับอวยพรบิดาของเขาไม่ได้หรือ อับรามและซาราย ก็อาศัยอยู่ในบ้านของพ่อเขาต้องการอะไรก็มีพ่อคอยช่วยเหลือเป็นที่พึ่งทำไมจะต้องย้ายออกจากบ้านพ่อ ไปในดินแดนที่ไม่รู้จักและไร้ที่พึ่ง ทำไมแผนพระเจ้านี้ก็ยิ่งดูไม่มีเหตุผลเลยนะครับ เอาละครับพี่น้องให้คุณใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในสามประเด็นนี้ ได้รับเลม่าอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับสำหรับผมเลม่าที่ผมได้รับคือประเด็นแรก คุณรู้ไหมครับว่าชุมชนเมืองหรือจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่ จะมีอิทธิพลต่อความคิดและค่านิยมของคุณมากเลยนะครับ สำหรับเมืองฮารานเมืองที่อับรามอาศัยอยู่นั้นผู้คน มีค่านิยมบูชาพระจันทร์นะครับ เขาคิดว่าพระจันทร์จะอวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง พระเจ้าจึงต้องให้เขาย้ายออกจากเมืองนี้ก่อนเลยมิฉะนั้นผู้คนจะเข้าใจผิดคิดว่าที่อับรามเจริญรุ่งเรืองเป็นเพราะได้รับพรจากการบูชาพระจันทร์ อีกอย่างคือถ้านางซารายมีลูกตามพระสัญญาลูกของอับรามก็จะเติบโตมาแบบได้รับอิทธิพลค่านิยมของชาวเมืองนี้ไปด้วย พระเจ้าจึงต้องให้อับรามพาเมียย้ายออกจากเมืองนี้ทันทีก่อนจะเริ่มงานตามแผน master plan ของพระองค์ไงล่ะครับ พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณอยู่ในเมืองที่ผู้คนมีค่านิยม บูชาทรัพย์สินเงินทองมากกว่าสิ่งใด คุณก็มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมเห็นบางหมู่บ้านในภาคเหนือ แม้จะเป็นหมู่บ้านที่มีคริสเตียน แต่ก็มีค่านิยมของคนในภาคเหนือในเวลานั้นนะครับ ที่นิยมให้ลูกสาวไปทำงานขายตัวในจังหวัดท่องเที่ยว หรือที่เรียกว่าตกเขียว โดยเฉพาะแถวหาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาเห็นเพื่อนบ้านที่ทำแบบนี้แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ มีรถสวยหรูกันหลายคน ลูกสาวส่งเงินมาให้พ่อแม่ได้สร้างบ้านได้ซื้อรถอยู่สุขสบาย เห็นไหมครับพี่น้อง มันจะมีค่านิยมบางอย่าง ซึ่งเมืองที่คุณอาศัยหรือ กำลังอยู่อาศัยตอนนี้ จะมีการถูกครอบงำด้วยค่านิยมความเชื่อบางอย่างของผู้คนในเมืองนั้นนะครับ พระเจ้าจึงต้องเรียกให้อับรามออกมาจากเมืองที่เขากำลังอาศัยอยู่ เพื่อจะได้ไม่ไปรับอิทธิพลของค่านิยมผิดๆในเมืองนั้นครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ สิบสอง ข้อสอง ที่กล่าวว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อคุณอาศัยอยู่ในเมืองหรือจังหวัดใดก็ตาม มันมีแนวโน้มที่คุณจะประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ของเมืองที่คุณอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคุณ คุณจะไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม และคุณก็จะไม่รู้ถึง Master Plan กับ Personal Plan ที่พระเจ้ามีต่อคุณเลยนะครับ ดังนั้น คุณก็จำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากการครอบงำของคนในเมืองนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้คุณสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าพอฟังคลิปนี้เสร็จคุณก็รีบเก็บกระเป๋าย้ายออกจากจังหวัดของคุณทันทีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ความหมายก็คือว่าคุณอย่าให้ค่านิยมของคนรอบตัวคุณมาครอบงำคุณนะครับ คือค่านิยมของการบูชาเงินทอง บูชาความสะดวกสบายมากกว่าพระเจ้า อาจารย์เปาโลกล่าวว่าพระของเขาคือกระเพาะ หมายถึงค่านิยมที่ชอบเสพสุข และเป็นวัตถุนิยมไงล่ะครับ ซึ่งมันจะทำให้จิตวิญญาณตกต่ำเพราะเนื้อหนังมันจะมาปกครองจิตใจของคุณ พี่น้องครับจริงอยู่เงินทองมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน เพราะเราก็ต้องมีเงินซื้อข้าวซื้อ เอ่อสิน เอ่อของใช้จำเป็น เอ่อซื้อบ้านหรือเช่าบ้าน แต่อย่าให้มันมามีความสำคัญเหนือพระเจ้านะครับ จะต้องกลับกันคือให้พระเจ้าสำคัญเหนือกว่าทุกสิ่ง แล้วพระเจ้าแห่งจักรวาลก็จะทำให้การงานที่คุณทำเจริญงอกงามรุ่งเรือง และทำให้มีเงินทองหลั่งไหลมาหาคุณเองครับ คุณต้องจัดลำดับความสำคัญให้ก่อนหลังให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วจึงจะเป็นคริสเตียนที่เกิดผลมาก และเกิดผลมากตามแผนของพระเจ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่เกิดผลมากตามแผนของตัวคุณเอง เอาละครับ คราวนี้มาดูประการที่สอง พระเจ้ามีแผนต้องการให้อับรามออกมาจากญาติพี่น้อง เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าญาติพี่น้องของคุณมักจะมีความคาดหวังบางอย่างต่อคุณนะครับ โดยไม่รู้ตัว คุณคาดหวังเอ่อพวกเขาคาดหวังว่าคุณจะต้องเป็นคนอย่างที่พวกเขาต้องการจะให้คุณเป็นนะครับ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะเป็นคนอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็น ถ้าคุณยังอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องที่ไม่เชื่อพระเจ้า หรือแม้จะเชื่อพระเจ้าแต่เชื่อพระเจ้าผิดๆเพราะไปรับคำสอนผิดมานะครับ ซึ่ง พวกเขาก็จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า คุณก็มีแนวโน้มที่จะถูกกดดัน ด้วยความเชื่อที่แตกต่างกันกับพวกเขา แล้วคุณก็ต้องเกรงใจญาติพี่น้องใช่ไหมครับ คุณจะกลายเป็นคนที่มัวสนใจว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรอบตัวคุณจะคิดยังไงกับคุณ แทนที่คุณจะสนใจว่าพระเจ้าจะคิดยังไงกับคุณจริงไหมครับ ถ้าคุณอับรามยังอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขา ซึ่งล้วนบูชาพระจันทร์ไม่มีความเชื่อในพระเจ้าเลย อับรามก็จะยุ่งยากใจมากในการที่จะมีอิสระในการทำตามแผนของพระเจ้าครับ ดังนั้นถ้าคุณต้องการเป็นคริสเตียนที่เกิดผลมากตามแผนของพระเจ้า คุณต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้า ย้ายคุณออกจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ไม่มีความเชื่อวางใจพระเจ้า ออกไปตั้งหลักที่อื่นเพื่อคุณจะได้จดจ่อกับแผนการของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะครับ คุณจะได้เป็นอิสระจากความคาดหวังของมนุษย์รอบตัวที่เป็นญาติพี่น้อง แล้วก็ทำตามความคาดหวังของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ ตรงนี้คุณก็อย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงให้คุณตัดสัมพันธ์ ตัดขาดญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเลยนะครับ คุณก็แค่ใช้ชีวิตประจำวันของคุณในการติดตามพระเจ้าโดยไม่ถูกรบกวนด้วยความคาดหวังของญาติพี่น้อง ซึ่งจะทำให้คุณต้องเกรงใจพวกเขาอยู่ล่ำไปต่างหากละครับ ถ้าคุณสามารถต่อต้านความคาดหวังของใครๆรอบตัวคุณได้ คุณก็อยู่ที่เดิมต่อไปได้นะครับ ประการที่สาม พระเจ้ามีแผนที่จะให้อับรามต้องออกจากบ้านพ่อของเขา ทำไมต้องออกจากบ้านพ่อเขาด้วยล่ะ พระเจ้าสามารถอวยพรเขาและพ่อของเขาไปพร้อมกันไม่ใช่หรือ ดูเหมือนเป็นแผนที่ไม่ make sense เลยนะครับ แต่ว่าเลม่าที่ผมได้รับคือตรงนี้แผนของพระเจ้านั้นต้องการให้เขาไม่พึ่งพาอาศัยพ่อของเขาอีกต่อไปนะครับ คือถ้าเขายังพึ่งพาอาศัยความช่วยเหลือจากพ่อ เขาก็จะไม่ได้มีโอกาสรับพระคุณในการพึ่งพาอาศัยพระเจ้าโดยตรงเลย คุณรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามีคริสเตียนหลายคนเป็นแบบนี้ เขาไม่ไว้วางใจพระเจ้าและหันไปพึ่งพาอาศัยมนุษย์คนอื่น อาจจะเป็นพึ่งพาพ่อแม่ พึ่งพาสามีหรือภรรยา หรือพึ่งพาลูกหลาน แล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เมื่อคุณพึ่งพาใคร คุณก็คุณก็มีแนวโน้มที่จะให้พระเจ้าเป็นที่สอง ไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง แล้วคุณก็มีแนวโน้มที่จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมนุษย์คนนั้น แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ เจ็ด ที่กล่าวว่าคนมั่งคั่งปกครองเหนือคนยากจน และคนขี้ยืมก็เป็นทาสของคนให้ยืม เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้า คุณชอบยืมเงินคนสมมตินะครับ ถ้าคุณชอบยืมเงินคน คุณก็จะเป็นทาสของคนที่ให้ยืม ถ้าคุณชอบขอความช่วยเหลือจากมนุษย์คนใด คุณก็จะตกเป็นทาสคือตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนนั้น เขาจะมาควบคุมความคิด หรือแม้กระทั่งความเชื่อของคุณนะครับ แม้แต่พ่อของคุณก็ตาม ถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากพ่อของคุณ และถ้าพ่อของคุณยังไม่เชื่อพระเจ้า ก็มีแนวโน้มที่พ่อของคุณจะกดดันให้คุณเลิกเชื่อพระเจ้าได้นะครับ เพราะคุณก็กำลังพึ่งพาอาศัยเขา แต่พี่น้องครับตรงนี้ก็อย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณห้ามพึ่งพาพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือมนุษย์คนใดเลย แต่หมายถึงถ้าคุณมีปัญหาอะไร ใจคุณต้องหันมาพึ่งพาพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งก่อนใครๆเสมอนะครับ คุณต้องมาอธิษฐานต่อพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าก่อน ไม่ใช่คิดถึงมนุษย์คนนั้นคนนี้ก่อน ถ้าคุณมาหาพระเจ้าก่อน แล้วพระเจ้าก็จะทรงจัดเตรียมหรือทรงนำให้คุณได้รับความช่วยเหลือเอง อาจจะจากคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ พี่น้องที่รักตลอด ยี่สิบ กว่าปีในการเป็นคริสเตียนของผม ผมพบว่าหลายครั้งพระองค์ตอบคำอธิษฐานด้วยการไปดลใจให้ใครบางคนมาช่วยผมโดยผมไม่ต้องไปคาดหวังกับใครๆนะครับ ผมก็แค่ประกาศปัญหาของผมไปยังกลุ่มเซลล์หรือคริสตจักรให้ช่วยอธิษฐานเผื่อ โดยไม่ต้องไปคิดหรือคาดหวังว่าคนนั้นคนนี้ในโบสถ์จะมาช่วยผมได้ เช่น ผมไม่เคยไปขอให้ศิษยาภิบาลหรือกลุ่มเซลล์อธิษฐานเผื่อทำนองว่าขอพระเจ้าไปดลใจให้พ่อหรือดลใจให้แม่ หรือดลใจให้พี่คนนั้นคนนี้ หรือดลใจให้พี่น้องคริสเตียนที่ร่ำรวยคนนั้นคนนี้มาช่วยผม ผมไม่เคยคาดหวังที่มนุษย์คนใด ผมแค่ประกาศปัญหาของผมให้กลุ่มเซลล์รับรู้ แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าช่วย ส่วนพระเจ้าจะช่วยด้วยวิธีใด หรือด้วยการไปดลใจใคร นั่นก็แล้วแต่พระเจ้าครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้เขาเรียกว่าเชื่อวางใจการจัดเตรียมและการทรงนำจากพระเจ้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับ โดยไม่สังเกตว่าพระเจ้าจะทรงนำอย่างไร บางครั้งพระเจ้าอาจส่งสัญญาณให้คุณไปขอความช่วยเหลือจากพ่อจากแม่หรือจากนาย เอ หรือจากนาย บี คุณก็ต้องไปนะครับ ไม่ใช่ปากหนักไม่ยอมไป เพราะบางทีพระเจ้าก็มีแผนช่วยเหลือแบบนี้เพื่อจะขัดเกลาให้คุณกลายเป็นคนที่ถ่อมใจ ตรงนี้คุณต้องพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าด้วยการเฝ้าเดี่ยวทุกวัน แล้วคุณจึงจะอ่านสัญญาณการทรงนำจากพระเจ้าได้นะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงหกที่กล่าวว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตัวเจ้าเอง ให้เชื่อฟังพระองค์ในทุกหนทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทำให้เส้นทางของเจ้าราบรื่น เห็นไหมครับพี่น้อง คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าจะพอใจมาก ถ้าความคาดหวังและความวางใจของคุณอยู่ที่พระองค์เป็นอันดับแรกนะครับ ไม่ใช่ไปอยู่ที่มนุษย์คนใด แต่ถ้าพระองค์ส่งใครมาช่วยแล้ว ก็อย่าปฏิเสธหรือดูถูกนะครับ บางครั้งความช่วยเหลือจากคนคนนั้น แม้ว่าจะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม แต่มันอาจจะนำไปสู่ทางออกของการแก้ปัญหาใหญ่ของคุณก็ได้นะครับ หรือบางครั้งพระองค์ก็อาจจะทรงนำคุณให้ไปขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้ คุณก็ต้องไปตามสัญญาณการทรงนำนั้นนะครับ อย่าเย่อหยิ่งปากหนักนะครับ แต่คุณก็ไม่ใช่ คิดไปเองนะครับ คุณจะต้อง สังเกตการทรงนำของพระเจ้านะครับ คราวนี้มาดูสำหรับอับรามนะครับ เขายังอยู่ในบ้านพ่อของเขา เวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะนึกถึงพ่อของเขาก่อนที่จะนึกถึงพระเจ้าเสมอ พระองค์จึงต้องมีแผนให้เขาย้ายออกจากบ้านเดินทางไปอยู่เมืองอื่นไงล่ะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงให้ตัดสัมพันธ์พ่อลูกกันไปเลยนะครับ เคล็ดลับก็คือถ้าคุณยังอยู่ในบ้านพ่อแม่ และพ่อแม่คุณไม่เชื่อพระเจ้า แล้วคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยพวกเขา ถ้าคุณโตแล้วก็ให้คุณอธิษฐานขอพระเจ้า ขอให้คุณมีรายได้มากพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ โดยไม่ต้องไปรบกวนพ่อแม่นะครับ จนคุณสามารถย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ได้ เพื่อคุณจะได้มีอิสระทำตามแผนของพระเจ้าได้ แต่ก็ไม่ใช่ตัดขาดจากพ่อแม่นะครับ แค่ย้ายบ้านออกไปแล้วก็หาโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนพวกท่านบ่อยๆ แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าพ่อแม่ยังต้องพึ่งพาอาศัยคุณ เพราะท่านแก่แล้ว คุณก็อย่าแยกตัวออกไปนะครับ เพราะการที่คุณอยู่ในฐานะที่ช่วยเหลือพวกเขาได้ คุณก็จะได้มีอิทธิพลนำพวกเขามารับเชื่อพระเจ้าได้ไงล่ะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลขหนึ่งหรือสองลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลขหนึ่งถ้าขณะนี้คุณเป็นอิสระจากการได้รับอิทธิพลทางความเชื่อในชุมชนหรือในจังหวัดของคุณ คุณไม่คล้อยตามค่านิยมของคนรอบตัว ที่บูชาเงินทองหรือความสุขสบายมากกว่าพระเจ้า คุณเป็นอิสระจากความคาดหวังของญาติพี่น้องรอบตัว และ คุณทำตามความคาดหวังของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ คุณไม่ต้องคาดหวังหรือพึ่งพาอาศัยพ่อแม่แล้ว แต่เป็นฝ่ายให้การอุปถัมภ์ดูแลพ่อแม่ของคุณแทน ถ้าคุณขณะนี้เป็นแบบนี้ พิมพ์เลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขสอง ถ้าขณะนี้คุณยังคล้อยตามค่านิยม ของผู้คนในเมืองหรือในจังหวัดของคุณอยู่ ยังวัตถุนิยม ยังบูชาเงินทองและความสะดวกสบายเหมือนคนอื่นๆในเมืองของคุณ มากกว่าที่จะ นมัสการพระเจ้านะครับ คุณยังตกอยู่ภายใต้ความหวังความคาดหวังของญาติพี่น้อง และเวลาคุณมีปัญหา คุณก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่ของคุณ จนคุณไม่สามารถทำตาม Master Plan และ Personal Plan ของพระเจ้าที่มีต่อคุณได้ ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขสองครับ เอาละครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้ากันต่อ มาดูว่าอับรามตอบสนองต่อแผนแม่บท Master Plan และแผนเฉพาะเจาะจง Personal Plan ที่พระเจ้ามีต่อเขาอย่างไร เขายอมทำตามหรือไม่ แล้วผลเป็นอย่างไร เกิดอะไรกับชีวิตเขา และเมียเขาที่ชื่อนางซาลายในเวลาต่อมา อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปซีรีส์นี้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร